สวัสดีค่ะจำลองเพลงให้ฟังนะคะด้ชิดเพียงลมหายใจแค่ได้ใช้เวลาร่วมกันแค่พื้นทุนนั้นแต่มันเกินห้ามใจที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไงรักเธอเท่าไรแต่ไม่เคยพูดกันอะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้มันมีความสุขแค่นี้ก็ดีมากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่าเธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่าที่เราเป็นอยู่นั้นคือไรเธอจะมีใจหรือเปล่ามันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยาก Bye bye.